สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เวลาตี 5 สาวชมพู่ตื่นมาตี 3 พี่น้อง ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วนอนบ่หลับ มันละแจ้งแต่ตี 3 ตี 5 นี่ก็เลยสิออกไปเฮ็ดงานให้มันแล้วเลยจ้ะ งานสิได้เสร็จไวๆ ตื่นมาตี 3 นอนบ่หลับ ตี 4 ก็นั่งดื่มกาแฟต่อเสยจ้ะพี่น้อง ตี 5 ก็เลย โอ้ย ออกไปเฮ็ดงานก่อนเวลาจักชั่วโมงหนึ่งก่อนนะจ้ะ ก็เลยออกมาเลยนี่จ้ะ เบิ่งเอาจ้ะ เวลาตี 5 ในนอร์เวย์พี่น้อง แดดจ่างป่างเลยจ้ะ แดดแลมบ่พี่น้อง แดดแจ้งคักแจ้งแน่พุ้นจ้ะ น้องเอ้ย เวลาตี 5 เบิ่งเอาจ้ะ สุดยอดบ่จ้ะ <laughs> เวลาตี 5 ในนอร์เวย์จ้ะ แจ้งคักเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำงานกับสาวสี นกได้แสงแดดก็ฮ้องแจ๊ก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 อยู่พี่น้องเอ้ย มีความสุขที่สุดของสาวสีชมพูกับเวลาซัมเมอร์นี่ล่ะจ้ะ มันแจ้งเบิดมื้อเบิดคืน สาวสีชมพูมัก สาวสีชมพูบ่มักหน้าหนาว หน้าหนาวก็มืดเบิดมื้อเบิดคืน สาวสีชมพูบ่มักจ้ะ มีคนเป็นบ้าออกมาทำงานก่อนเวลาคือสาวสีชมพูบ่พี่น้อง นอนบ่หลับเนาะ ฟ้าวมาเฮ็ดให้แล้ว แล้วงานหม่องแรกก็สิได้กลับมาบ้านก่อน กินข้าวค่อยออกไปเฮ็ดต่ออีก เพราะต่อไปมันไปเฮ็ดแต่เช้าบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ